โอ้เกาะพังอ่ะเออ เออมันขัดข้องอ๋อผมทำใหม่ให้อึ๊บ เออหัวใหม่ เออข้างบนรู้สึกจะมีแรงสะเทือนนะเอ้ยรีบๆเร็ว ได้ครับ เอ้ย โอเคไปต่อนี่ก็ โอเค พวกเราปีนขึ้นไปกันเถอะ คอยจะฆ่าคุณแกไม่รอดแน่ นี่อ่ะคอยฆ่าคุณเรียบร้อยแล้วไอ้นี่ไงอ้ออ้อ อ้อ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 ช่วยด้วยอ้ออ้อแกไม่รอดแน่เออ เฮ้ยหนีไปเร็วเพื่อนเออ น้อยนี่พวกสกิปดิเฮ้ยเอานี่ไปกินโอ้โอ้โอ้ คอยจะฆ่าคุณเองคอยไม่ช่วยแล้ว คอยไม่ช่วยแล้วรีบไปแล้วคอยปกป้องไว้อยู่ได้ครับ นั่นมัน หาสกิปดิเหรอ เฮ้ยเอ้ยคอยมาแล้วคอยช่วยเอ้ย เอ้ยไข่ คอยเอ้ย เอ้ย คอย ยึดไว้อยู่ เอ้ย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  เออเออเฮ้ย คอยคุ้มกันไม่อยู่ เฮ้ยอย่าให้มันเข้าไปได้ นั่นลูกพี่ ได้เลยคอยจะจัดการเอง ยาย ไม่ได้แกไม่แล้วเนี่ยโอ้ยฉันไม่ใช่แล้วโอ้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 เออเออ เออ เออเออนี่แล้ว นี่แล้วนี่แล้วเออปิดประตู เออเออที่นี่มันที่ไหนนะโอ้ เจอ เออ เออเออ ผมช่วยแล้วครับอืม อืมขอบคุณมากครับ เออ พวกนาย น้องเฮ้ยเอ้ยตายซะ เออฉันขอโทษนะเนี่ยเรื่องนี้รู้ไม่ได้จริงๆ เออ เออ ฉัน ขอโทษนะเพื่อน